อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี น้ำก็ไม่ไหล เอฟ ซี วันนี้นะครับผม น้ำก็ไม่ไหล
ถามยายอ้อ
เออ
มาแล้วนะท่านผู้ชมหลังจากไปซื้อของมา
อ่ะซื้อมาเอาได้อะไรมาเว้ย
เพื่อนเนาะ
ได้อะไรมาเยอะจังวะ ซื้อสิ่งได้โค้กเหรอได้เอ็มร้อยเหรอ
ก็
อืมโอ้ยังยังยัง
ขอบคุณครับ
เออเออโอ้
นี่นะทุกท่าน
เกี่ยวเลยครับผม เอฟ ซี นะ ซื้อสิ่งได้อะไรมาด้วยห่ออะไรมาด้วยก็ไม่รู้ ธรรมดา เกี่ยวเลย
ผมก็ไปซื้อสวิงมาทุกคน
อืม
เหลือเชื่อ
อืม
ยังยัง เหลือเชื่อว่ามันจะถูก
ได้อยู่ได้อยู่ผมได้อยู่
นี่ ผมซื้อมาสองเม็ดตอนแรกว่าจะเอาสามเขาบอกเอาไปทำไรเอาไปร่อนทรายอู้ยาวจังเลยเขาบอก
อืม
อืม
งี้
อืม
อืม
ก็เลยเอาแค่สองก็พอเขาบอก
อื
อืม
ม
ก็เลยเอาตามที่เขาแนะนำสี่สิบบาท
อืมฮึอืมฮึ
อืม
เม็ดละยี่สิบ
เม็ดละยี่สิบเอา
โอ้
ใช่
ยะ
ตอนแรกอ่ะนึกว่าเม็ดยี่สิบห้า
อืม
อืม
ที่สำคัญไฮไลท์
เยอะหน่อย
ใช่นี่ไงสวิงโชว์หน่อย
โอ้มันม้วนแบบนี้เนาะ
อืม
โอ้
ใช่
เฮ้ยใช้เก็บเลยใช้งานอะไรเลย
เออให้
สองเมตรก็ยาวอยู่
ยาว
ยาว
ยาวกว่าพี่นายเพราะพี่นายน่าจะไม่ถึงสองเมตร
เออโอ้เป็นในเม็ดห้าเอง
เฮ้ยผมมันร้อยร้อยเก้าสิบแล้ว
แบบหนานะพี่
อืม
นะผมนะสูงนะ
เนาะ
เออ
อืม
คุณจะมาเปรียบเทียบกับผมได้ยังไง ผมสูงกว่าอยู่แล้ว
แล้วก็ตัดเนาะอะไรแล้ว
อืม ไม่ต้องไม่ต้องไปนั่นแหละ
ไม่เหลือเหลือเหลือ
เยอะแบบยาว
เหลือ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 นี่แหละ
อ๋อ
นี่เลยเนาะ
นี่แหละ
สองเมตรพอดีเนาะ
นี่แหละนี่แหละร่อนพอดีเลย
อืม
เอ้ยอย่าที่ที่ผมไม่เอาสาม
อืมพอดีเลย
อ่า
เมตร
อ่า
เออ
ได้
เม็ดนั่น
และที่สำคัญ
เออ
ครับผม
อะไร
มีสำคัญอยู่เหรอ
เชื่อไหมซื้อแค่สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ซื้อแค่สี่สิบบาท
เออ
ดูสิ่งที่เขาแถมมา
โอ้โอ้เทมาเป็นร้อย
นี่ ผมซื้อของเขาสี่สิบบาทเขาแถม
ขวดละห้าบาทกี่บาท
แพ็คแพ็คเนี่ยถ้าขายส่งสี่
เออ
แม่
สิบห้าหรือห้าสิบบาทแพ็คเนี่ย
เหรอ
แพงกว่าของที่เราซื้ออีก
เฮ้ยอย่าไปบ่อยเลย
เออ
แถมมาห้าสิบ
น่าตีซะเออสี่สิบห้าห้าสิบ
ประมาณ ผมผมนึกว่าเขาจะงัดออกมาทำอะไร
ร้านส่งอ่ะ
ไม่เราก็อย่าไปบ่อยไง
งัดออกมา จับใส่ถุงเอ้าของผมบอกอ่ะ
แล้วร้านร้านไหนร้านตรงแพงเหรอ
แพง
ร้านนาราซับ
เออเพื่อน ผัวค่อย
เอาเหรอฮะ
มีมีร้านเดียวเนาะขายของอุปกรณ์ก่อสร้างบ้านเพื่อนแพง
เพื่อนผัว
หัวเจ้า อะไร
ไม่รวยเพื่อนเดียวหมดด้วยอะ
ผัวเพื่อนค่อย
พูดพูดจริงหรือพูดเล่นนี่
รวยเพื่อนเดียวหมดถ้ารวยอะถ้าข้างทางไม่มีเพื่อนเดียวหรอก
เออเพื่อนเจ้า ชื่อร้านอะไรนะ
ผัวเพื่อน
เออ
นาราซับ
นาราซับขอบคุณครับขอบคุณร้านนารา
อืมครับผม
ใครบอก
ซับเนาะ
อนุโมทนาสาธุเนาะทำบุญเนาะ
ไม่มีเปล่าเพื่อนค่อยมี
เพื่อนก็ร่วมทำบุญ
ถือเป็นการทำความดี
เด้อ
กับเราตลอดทุกครั้งที่เราไปซื้อของตรงนั้นนะครับ
ใช่นะครับผมมา อืม
ส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อยผมเป็นคนกลาง
อืมครับโอเคนะครับผม
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ครับ
โอ้
ขวา
โหนะเออ
อ
อืืม
ม
อันนี้
ภาพสวยภาพสวย
อืมครับ
เอออันนี้เปรียบเสมือนเฮียซะเป็นตัวแทน
เออ
โอ้โอ้
เฮีย
เฮียเฮียเฮียขอบคุณ
เป็นเฮีย
เออโอ
ขอบคุณเฮียขอบคุ้ณเฮีย
ขอบคุณครับ
เฮียเฮียเฮีย
สองสี่หกแปดสิบ
ขอให้ธุรกิจ
เออ
สิบขวดเราครบกันแล้วเนาะ
รุ่งเรืองเนาะ
เออเอาละเรือเรือเรือ
เหลือ
โอ้นะครับผม
เอาเลยบอกแกเลยบอก
แล้วก็
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก
หลังจากที่แจ้งข่าวตรงนี้แล้วผมก็จะมีข่าวแจ้งแล้วเราได้สวิง
เอาเลยเหรอ
เออ
อืมก็น้ำไม่ไหล
ใช่เหรอ
เออโอ้ข่าวร้ายนั่นน่ะ
ฮะ อ๋อนึกว่า
ข่าวร้าย
ข่าวอะไร
จะทำอะไรต่อเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราล่อนทรายแห้งๆไว้รอก่อน
เออ อ่ารถรถรถเนี่ย
คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
รถแห้งรถแห้งได้อยู่
ลองลองลองไปถามเขาดูไหม
เหมือนเขาอบตเขาซ่อมท่อตรงไหนสักที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
เหรอ คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
ก็เลยน้ำไม่ไหล
เออนะ
ตอนแรกรอทรายรอ
รอรอทรายรอ
รอสาย
รอรอที่รถทราย
อืม
ครับตอนนี้รอน้ำ
อืม
ดูไง
โอ้ น้ำก็ เดี๋ยวขอตักน้ำคุณลุงก่อนเดี๋ยวทำ เป็นระดับน้ำวัดก่อนนะครับผมแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เลี้ยงทีมครับผม
ก็ได้
ฮะ
ก็คลิปนี้นะครับ
นะครับ
ได้กระจิ๋วไอ้ได้กระสู้
ที่ร่อนทรายมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ
รถแห้งอยู่มาเดี๋ยวดกก่อน
ให้ร่อนทราย
ก็ขอบคุณทางเจ้าของร้านนะผมใจดี
น้ำไม่ไหลนะฮะนี่ของแท้
ร่วมร่วมทำความดีเนาะ
ทางเจ้าของร้านนะครับ
เปิดค้างไว้นะครับนี่น้ำไม่ไหล
มอบ
เออ
นี่
ซึ่งเราไปซื้อของสี่สิบบาทเขาเทมาห้าสิบหกสิบ
ตู้ให้พวกเรา เลย
อืม
เดเซเดเซ่บ่
ที่ซื้อมูลค่าแค่สี่สิบ
อะไร
กาแฟเอาเอ็มร้อยก็เอา
แต่แถมมา
ไม่
เดี๋ยวก็เดินก็เด้าหรอก
มูลค่า เลยนะพันกว่าเมตร
เดินไปเด้าไปยุ่งหรอกครับผม
ครับผม นี่
โหนะผมนี่
แล้วก็ข่าวร้ายก็คือน้ำไม่ไหลไม่สามารถผสมปูนได้
มันมีด้วยเหรอเดินไปเด้าไป
เอฟ ซี
นะฮะที่ให้เครื่องดื่มนะครับ
โอ้
เนี่ยร้านนาราทรัพย์นะครับ
ขอบคุณ
ตรงทางเข้าบ้านคุณแพงฮะอยู่เยื้องๆโรงเรียน
เออ ครับผม นะตอนนี้ก็ดูดน้ำเข้าสายยางครับจับระดับอีกนะ
เกียรติวัฒน์อุทิศห้าก็คือโรงเรียนนะฮะ
โอ้ยเทลีน นะครับผม
ขอบคุณนะครับ
นี่นะครับ
นะครับร้านนาราทรัพย์ ขอให้ท่าน
มาแล้วไอ้ทีนะก็ช่วยกันทำมากินไอ้ทีนะก็ช่วยเรียกทีมงานมาช่วยก่อน เออเมื่อกี้ช่วยช่วยกัปตัน
อยู่ดีๆก็ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวช่วยเราด้วยไหม
ย้ายห้องครัวสลับห้องนอนด่วน
สวัสดีครับทุกท่านนะครับพี่บ่าวบอกว่าให้มาช่วยด้วยนะฮะมีอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้
ไม่ถึงแปดดิ
เอา เดี๋ยวมาช่วย น้ำระดับน้ำเรายังไม่มีเลยหัวหน้า
นี่นี่
จะเอาเลยบ่
ยังไง
จะเลยบ่
นี่นี่ยังไงจับช่วยได้รับไง
จัดไปโอเคโอเค
เอาไป
ช่วยพี่บ่าวบอกช่วยด้วยช่วยด้วยทุกท่าน
ถึงบ้านเลยเนาะ นี่คุณลุงรอได้นะเพิ่งทำคุณลุงรอ
เดี๋ยวค่อยคุยกันได้
ถึงบ้านไปดู
จับระดับน้ำโอ้เอามาใกล้ๆก่อนก็จะได้เห็นว่าเราจับงานทำงานกัน ระดับน้ำคนเราต้องมีระดับ โอ้โอ้ แค่ละขีดหัวหน้า
เอาเอาตามไม่จิกเลย
นี่บอก
เออ เอา
เดี๋ยว ต้องรอน้ำนิ่งก่อนนะฮะ
ตั้งแต่ตีสี่อะ
อ่ะ
เอาเยอะ
บาดีอะไรนะ
จบนะฮะสำหรับการจับระดับ
เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เก็บเลยบ่
เออ
เอาสายยางไปเก็บก่อนทุกท่าน
เอ้ยนี่คือเราน้ำ แรกหลุมมีแต่ตัดเสาท่อท่อกัน
อืม
ต้องไปตัดแต่ครั้ง
อ่าลองมาดูนะ ตามมัน
เออ
โอ้กินน้ำ ไอ้นั่น
ลึกเขาลึกเขาลุม
ระวังเหยียบ ใช้ไหมอย่างไรจะไม่ใช้นั่น
ลึกเขาลึกเขาลุม
ฮะ
ลึกเขาลุมเลย
มั่มเลยบ่
เดี๋ยวมาละ
ใส่เลยบ่ใส่เลยก่อน
ชื่อชื่อ
ฟังนะ
ชื่อซื้อก่อน ที่นึงมาดึงมานี่ก่อน ต้องทำอีกที่นึงอ่ะ
ตัวไหน
อืม
เดี๋ยวพี่เบา
ตัดเดียวตัดเดียวตัดเดียว
ตัดอย่างเดียว
อืม
ไปทางได้ป่ะนี่
เดี๋ยวเอา วันนี้ระดับผมนะ
มา เอาทีละฟัง
ไปเอาเอาเรื่องวัดเลยทีนี้
ฮะ มา
ไปดูนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวหาลุมแรกก่อน
มา
หาแนวลุมแรกก่อนครับผม เอาตัวบ้านเป็นหลักนะครับไอ้เสีย อืม อืมมา โน่นโน่นโน่นตรงนู้นเสาเสาแรกเลย
ต่อได้ต่อแรกเลยบ่
อืม
จับ
ไป
โอ้รุด
ซื้อสวิงไปฝั่งนู้น หาปลา
เชือกก่อน
เอา โอเค
แนวเอาแนวเสา แนวเสา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ปั๊บเสาเลย
ปึ๊บ
กลางเสา
ฮะ
กลาง
ถึงกลาง
นี่กลาง
ได้แล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ปั๊บมาเหลืออีกข้างหนึ่งเนาะ
ไปแล้วบัดบัดบัดเลยบัดเลย
วัดเอาเลยบ่
อืม
อ๋อโอเคตามแนว
อืม วัดวัดวัดไปกินกลางเท่าไหร่
ไม่ไม่ยาสมัยก่อนหรอกพี่แค่ไม่กว่า
ฮะ มา ทำไม
จะนูนจะตก
ยังไงไม่กลัวนะ
ฮะ
กูชักเลย
อ่าโอเค
เออเอา เนี่ย
ได้แล้ว
นี่ห้ามยึด อย่ามานเรา
จับมันอย่างเดียวนะฮะ
นี่ก็ ก็จบนะ
อืม
เดี๋ยวไอ้เพีย
เอาเชือกออกก่อนเลยเดี๋ยวก่อน
นี่คือกลางนะ
จัดเสา
สาม
สาม
คือกลางเดี๋ยวก็ตรงนี้ก่อน
กลางนะบ่
กลางเลยดิ
กลางโอ้ลืม ก่อนแล้วม้วนเชือก
เฮ้ยกำละบัดเลยบัด
วัดเลยบ่
บัดเลย เอาจับกลางจับกลางเสาเลย กลาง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 เสา กลาง
อืม
เอ่อสองเมตรเก้าสิบห้าเอาไปมา
สองเก้าห้า
วัดตรงนะตรงกลางหินอ่ะ สองเก้าห้ากลางหินเลย
นี่บ่
เออกลางก้อนก้อนก้อนแง่ๆ
นี่บ่
ก้อนหินก้อนหินโคโคกลางกลางเลย
นี่บ่
สองเก้าห้าเออ
กลางเลยบ่ ก้อนหินโคโลเลยใส่ก้อนหินเลย
นี่
อ่ะมีกระก้อนหินโคโลอีก
มา อืม จะมาดิเรา
โอ้ยสุดยอดเลย
เดี๋ยวก็เอียงมาก็โทษแค่โทษกัน พอเอียงมาก็มาไปดีก่อน
อ่ะ ระบบ ระบบลูกพี่เฮา
กลางกลางกลาง
อืม
สองเก้าห้าชิกัน
อ่ะ จัดไป อืม
อืมอืมนี่อ่ะเฮ้ย นี่ถึงกลางเอาเลยขุดลุงรอบรอบเลย
โอเคครับ
ได้ครับได้จุดหลุมเลยสามหลุมครับผม
ตอนนี้ได้ระดับเสาแล้วทุกท่านสาม
โอเคครับ
สามสามเสาเนาะนะครับก็จะเป็น
เราทำหลุมเทลินเทลินสำหรับตั้งเสา
เสาด้านหลังนี่เราจะใช้เป็นเป็นเหล็กเนาะ
เออ
เป็นเหล็กที่นะครับทางด้าน ท่านเฮียปิงส่งมาจากด้าน
รอครับรอสวัสดีครับ